สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาแนะนำการเชื่อมพลาสติกด้วยหัวแร้งนะครับ พลาสติกที่อยู่ในบ้านเรามีหลายแบบหลายประเภทมากนะครับ เช่น PE PP LDPE HDPE อะไรประมาณนี้นะครับ พวกถังน้ำมันพวกอะไรต่างๆเนี่ยเราต้องดูที่ วัสดุของแต่ละชนิดที่เราจะเชื่อม อย่างเช่น แบบนี้ครับ พลาสติกมันแตก นี่ครับ แตกนะครับ เราจะเอาอะไรพลาสติกอะไรมาเชื่อม มันคือพลาสติกแบบไหนเราไม่รู้ แต่ศึกษามามันคือ LDPE แล้วเอาอะไรมาเชื่อมครับ นี่คือท่อน้ำเกษตรนะครับ การเกษตร ท่อน้ำเกษตร สีดำ มันคือพลาสติกชนิด LDPE นะครับ เราก็ใช้ กรรไกรตัดกิ่งไม้นะผมตัดเป็นเส้นๆมาแบบนี้นะครับ เพื่อจะเอามาเชื่อม ให้ดูนะครับ เป็นตัวอย่าง พลาสติกมันแตกเราสามารถที่จะเชื่อมได้โดยพลาสติกชนิดเดียวกัน นะครับ พลาสติกชนิดเดียวกันจึงเชื่อมกันได้ ถ้าเป็น PE ก็ PE PP ก็ PE ABS ก็ ABS นะครับ หรือว่า PVC ก็ต้อง PVC ด้วยกันใช้หัวแรงก็ได้ครับ เป็นพลาสติกนะครับ ร้านทุกอย่าง 20 บาท เวลาใช้เป็นนานๆมันจะแตกด้านข้างแบบนี้นะครับ พลาสติกที่เรามาใช้ก็คือ อันนี้เป็นท่อน้ำการเกษตรนะครับ เราก็ เอาหัวแร้งร้อนๆนะครับ ประสานให้เนื้อข้างล่างเนี่ยมันละลาย รอยแผลนะครับ ให้มันติดกันก่อน พลาสติกชนิดเดียวกันถึงจะเชื่อมกันได้นะครับ จากนั้นก็ใช้หัวแร้งจี้พลาสติก นะครับ LDPE หัวน้ำเกษตรนี่แหละครับ ให้มันละลายเลยนะครับ เสร็จแล้วก็ ติดลงไป ในเนื้อพลาสติกนะครับ ละลายให้เป็นเส้นเลยนะครับ มันมีที่จับไม่มีใครจับนะครับ อันนี้ตั้งไว้ก่อน นะครับเสร็จแล้วก็ละลายพลาสติก ชนิดเดียวกันก็คือ หรือว่าเป็นขวดพลาสติกก็ได้ครับหาดูที่ก้นขวดมันจะระบุไว้นะครับ พวกถังน้ำมัน มันจะเป็น HDPE นะครับ แต่ท่อน้ำเกษตรเนี่ยมันจะเป็น LDPE นะครับ มันก็เป็นลักษณะพลาสติกชนิดเดียวกันกับ นะ พลาสติกชนิดเดียวกันถึงจะเชื่อมกันได้นะครับ ก็หลอมละลายเลยครับมาติดกับ พลาสติกที่เราจะเชื่อมรอยแตกนะครับ ให้หลอมละลายทั้งชิ้นที่จะติดกับ วัสดุนะครับ ให้มันหลอมละลายเข้ากันเลยนะครับ ทำแบบนี้นะครับปาด ให้มันเป็นเฉียงๆแบบนี้เป็นเหมือน ไขควงนะครับ ก็จะได้ใช้เกลี่ยได้นะครับ เป็นแนวทางนะครับในการเชื่อมไม่ว่าจะเป็นพวกกันชน รถเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเป็น PP นะครับก็ต้องหา PP มาเชื่อม วัสดุในครัวเรือนเราก็ไปดูที่ ใต้วัสดุนะครับ ที่เขาจะพิมพ์ไว้อยู่ว่าเป็นวัสดุอะไรนะครับ ส่วนด้านในเราจะ เชื่อมก็ได้นะครับก็เอาหัวแรงจี้เลยนะครับ จี้รอยที่แตก ให้ประสานกัน เสร็จแล้วมาดูพลาสติกที่เราเชื่อมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับการเชื่อมพลาสติกด้วยหัวแรงด้วยพลาสติกชนิดเดียวกัน ส่วนใหญ่แล้วในครัวเรือนพลาสติกราคา 20 บาทเป็น LDPE นะครับ แล้วก็หาดูที่วัสดุในบ้านเราที่มีเศษๆเหลือๆอย่างท่อน้ำเกษตรเนี่ยเป็น LDPE นะครับแล้วก็เอาหัวแรงมาเชื่อมหลอมละลายรอยแตก แบบนี้ครับ น้ำยังเต็มอยู่นะครับ ไม่มีรั่วนะครับ นี่ใช้ได้อีกนาน นะครับขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ตามครับสวัสดีครับ